12 Pro Max
เออ
สบายดีเด้อสบูน
สบายดี
เช้าเย็นตัวนี้สบายดี
โอ้ยสบายดี เติมพลังก่อน
มา เติมพลังว่า
เติมพลังไปดอก6 โมงแรงมันสิมาบ่เนี่ย
บ่
แม่เราว่าข้ามโอ้เราวะ
โห หมดแล้ววะ
สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะสาวบุญ เฮ็ดผมให้สบุญก่อน จะใส่พอเฮ็ดแบบใด
ตัดที่อะไรก็ได้คอยงาม
นะก็เปิดพัดลมมอทำไง
ฮ้อนเนาะไป เจ้าสิหมุนเอาคือสะเย็นบ่
บอเห็นบ่คือกันเด้ คนละแบบไปเนาะ
บ่เฮ็ดคือกันอีกว่านี่
แต่หูสีมือเดียวกันละเอ๊ะก็ถามให้แต่งให้เองสินะ
เอา เดี๋ยว
นั่นน่ะเอาชูเอาดีให้ตัวเองได้นะ
บ่อันนั้นแหละอันแนวหมูกรอบข่อยใส่หัวเอามาในทุกอย่างนะ
เออนี่
เออ
โอ้ยกูสิสเปรย์ให้นั่นสิพึ่งนี่นะ
ว่ามัน
บอ
เฮ็ดเองก็เฮ็ดเองเลย
โอ้ยสาทองเฮ็ดให้สาทองคนงาม
เนาะบุญ เฮ็ดเองเนาะ
สาทองเฮ็ดให้ ไอ้กระถางโอ้ยสาทองคนงามแล้วเฮ็ดให้ เจ๊อ้วนเออเจ๊อ้วนเออคนสวย
กรอบ มันสวย มันสายเกินไปแล้ว <laughs> ว้าวแล้วมันกินนี่นะ
เฮ็ดเองเป็นจะมีก็ดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวคลิปก่อนป้าลุงเลย
มาตัวสีร้อนอยู่แล้วเอาสนุก
ร่อนก็ได้ร่อนขางมัน
ต้องถ่ายหน่อยทีไง
เด้
ที่ว่า เออที่ผ่านหนัง
บ่ เฮ็ดว่าตาบอดปานนั้นเนาะ
แต่งหน้าแบบได้
แต่งฉันแล้ว
ใช่แต่ว่าข่อยบ่ได้ลงทุนหยังข่อย
ก็ไว้ลงทุนเนี่ยเฮ็ดแต่ให้เจ้าแต่ให้เจ้ามาเฮ็ดผมให้
บ่ได้ลงทุนเสื้อ เสื้อกับเสื้อมีแล้ว
เสื้อนี่ก็
เพิ่นไปลงทุนในวานนี่นะ
ข่อยเจ้าก็จำได้อยู่ชุดนี้
จำได้อยู่
ใส่สามงานเลย
ข่อยก็มีอยู่
ชอบไปแต่ว่าหลังแต่งเลยวะ
เบิ่งดูหันจะว่ากล้องข่อยออกบ่
บอสัก
จะพากันว่าติ
บอ
ไม่ได้มั่นใจเลยนี่นะ
ไอ้มันแดงตัวกลางนะ
ฮะ ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
ไปแล้วสิได้อยู่เว้ย
ไม่ได้มั่นใจได้จะเย็นเพิ่งไงนะ
ได้อยู่
อะไรว่า
เนาะประมาทแล้ว
ได้อยู่ ประมาท มันก็คือคนอยู่
How are you?
ก็เพิ่งได้ไอ้ขามันบอก
โอ้ยอันนี้แม่เอ้ย
กูไปเจ็บว่ะ
มานี่
สี
นั่งลง
มันต้องเอาบีใช่เด้อ
เออน่ะหูอยู่น่ะ
ไม่ต้องเอาบี ขอบคุณค่ะคนสวย
บ่ต้องรูปมันเด้อบ่ต้องรูปมันเด้อมันสิแจก
จ้าคนสวย
ปล่อยมันแห้งเอง
จ้าคนสวย
เป็น ยันหมูเฮ็ดให้ได้คนสวยคนสวยเพิ่นว่า
จ้า
ผมงอก
เงินนะ
หลายเส้นเนาะจับลาบอยู่
คันนะ
ลูกค้ามาหาเพิ่นคืนนี่ได้จน10 โมงแม่นอยู่อันหัวเมื่อเออแม่
10 โมง
ใบเมื่อน่ะ
10 โมงกลางคืน
<coughs> เมื่อหาลูกบ่เห็นจิกจิกจวย
บ่
ลูกไปบุญ
แล้ว
ไป เดี๋ยว
เอาว่าหมู่ตัวเพิ่นนะฮะ
เฮ้อเท่าได้เหรอนี่
เฒ่ายอมแก่ดิ <laughs> แม่นบ่อันนี้คิดตัวจ้ะนี่
แม่นบ่นี่ ให้มาเส้นรูปนะเส้นเดียวนี่
นี่เด็ก กำลัง กำลัง กำลังจับนี่
เอ๊ะ ไม่งอกโปรเจกต์ใช่ปะ
แม่นบ่นี่
ว่าสองเส้นแม่นบ่นี่
เอาพ่อแม่ตัว
แม่ของข่อยว่าติ แก้วก็ไปตู้
เออไปแก้วไปตู้มาเจ้าดิ เออ ตาย
ใส่พันหนึ่งนะผัวเรา
ใส่พันหนึ่งบ่ ใส่เท่าไรก็ใส่ได้มีเงิน
ทำบ่มี
ทำนิดหน่อยก็ใส่น้อย
เจ้าไปนะบ่เอ้ย
จุ้งไปนะ
อืม
ว่าสิไล่ เป็นหนี้เพื่อนนะติ
อืม ได้ไปแล้ว
เอา
ฮะ แม่นี่บ่นี่ ตาย แม่ว่าตัวจักสามเส้นได้นี่
ตัวอ่านแล้ว
ผัวข่อยคือบ่ได้ว่าข่อยเฒ่า
อยู่30ปลายนึงติ
อืม 30ปลายนึง
ปลายมันเท่าไหร่
ฝากไว้ธนาคารปลายวัน4 ปี ครับ
ที่เหลือฝากธนาคาร
อืม เอ้ามันเดือนวันที่1 กุมภาพันธ์กับแม่แล้วนี่3-4แล้วนี่
ฝากธนาคารดอกเบี้ย 33มาได้ข่อย
เดือนยังจะ
เดือน8น่ะ
เดือน6ก็ห้องน้ำพิงนะ
อันนี้3 ปีนี่
3 ปี3 ปี 6 เดือน
และเดือน6เดือน6 บ่
เกิดใหม่เกิดใหม่ละ
เดือน6ก็ได้4 ปีข่อย
อืม
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดคือเพิ่นบ่เฮ้ย
เพิ่นให้เฮ็ดกับเพิ่นเฮ็ดอะไรก็ได้เพิ่นให้เฮ็ดกับเพิ่น
เพิ่นเนาะ
ข่อยน่ะง่ายข่อยน่ะแนมเฮ็ดแนมเย็บไปยองหัวข่อยดิ เฮ็ดอะไรก็ได้ข่อยงามพอ
งามอยู่แล้ว
กล่องไหนคือขี้ได้
ข่อยอย่าเฮ็ดงามหลายเด้อผัวข่อยมาดงใด ผัวยังย่องว่าเมียงามอยู่กูมื้อนี้
พี่เฮ้ย
อืม
หอมก็หอมสิ
เว้ย หอมก็
โอ้ยจักเด้เบี้ยวทั้งนั้นทั้งนี้อยู่
<laughs> กล้องขี้ได้กล้องให้ง่ายไปใช่ไหม
เอาเด้ เบี้ยวคุณวิธีอยู่
สระ สระว่านนี่เก่า
เฮ็ดเพิ่น
ตาแต่นางหัวแหงนะคือมือน่ะ
เออ
เฮ็ดเพิ่นก็บ่เฮ็ดคือเพิ่นติ
อืม
หมู่เฮ็ดให้ก็ได้
เอางามงามก็จะแบบ
ให้งามบ่ได้แบบเพิ่นว่า
งามก็จะแบบเนาะ เอ้ยแต่พูดเป็นเอื้อเป็นน้องกันอยู่แล้ว
หนาวเด้แม่อ้วนเด้
หนาวไม่ใช่ดูนี่
เออ หนาวนะ
ห่วย อื้อ
แน่คนลุกไปเลยนี่
จับมือคืนนี่ได้อันนี้เขาหนาวหนาวหนาวพอดีว่ะ
อืม
คือบ่ได้หนาวจักดิก็ได้ว่ะ เฮ็ดผมให้เขาอันถึกน้ำเขาจนพากันแข่งกับโตรถ
กระแตกระแตนดิ
ซื่ออยู่
ยืดจะคนวานนี่
สอง
อันแม่ชดาใช่
ชองบอก
แม่โซดายังบ่ได้ยก
เออ
สะซอย
แต่ชื่อแม่คือแม่อีบีบอก
เย็นอยู่อัน
คือแม่วีได้แม่อัน
ตู้จะไปแล้ว โยร้านถ่าได้
โยหลาน
เอาเย็นประตูพาออก
ไปประตู
เฮ้ยไปแม่เออแม่
เฮ้ย
ออกใส่พ่อ
อืม เดี๋ยวไปได้ใกล้พอหน่อยไปขึ้นน้ำพอนะคะ
พ่อไปกันยาก มันยังไปกับพ่อแม่ เจ้าคือยากแท้ฮะ
มาลูก
ลูกไผ่นี่
คน
บอกลูกไผ่นี่ ถ้าฉันบอกไปกล่องออกไปแฮง
ว่าดีได้เย็นนะมันกบ อันนี้บ่ได้มีอันแบบว่า
ว่า
ย่านไหน
ว่าตรงๆนะที่
เว้าตรงๆก็ได้
พูดดีๆสิคะ
อันนี้บ่ได้มีแบบนั้นเลย
อ๋อดูเนาะ
พูดดีๆสิคะ
มาเจนเนาะ ป้าตรงกวนตลอด บ่แม่นกวนสนไหม
งานเฮ็ดผมไปป้าอยู่
งามกว่า เย็นจักอันนี้
ไปได้ลุงยังบ่มาฝากลุงอยู่ แล้วฝากไว้ความสามีไปแล้วเนาะใส่หาสิพันกินบ่ครอบครัว
เออ
ดีแต่ลูกไปโรงเรียนทำลูกไปโรงเรียนก็เอาไปก็ต้องสามแล้วว่าอยู่
ข่อยอันใส่10,000แล้วข่อยคนเดียวจ้ะ
เออ ไปเดียวเลยสิ
ขนาดเจ้าอัน
สองคน
สองคนยังหา10,000ล่ะ
หาสิพันแล้วเนาะ แต่เศรษฐกิจหาเงินยากเฮ้ย
ไปกินน้ำซี
หมู่มาฮอดมาถึงเขาก็ต้องได้ไป
ตืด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 
บ่ไปจักสิเอาซองไว้หยังติ
ไปตืดต้องไปบ่
อืม
ช่วยใช้ต่อมันก็หน่อย
เพิ่นก็บ่ได้ระบุเนาะว่าใส่หน่อยได้ใส่หลายเพิ่นก็บอกได้แต่เนาะ
เฮ้ย แต่ซ่องให้ผัวข่อยอ่ะให้ผัวให้ซ่องป้าว่ามาให้
มาแล้ว
ใส่กับบ่มี
อืม
อยากให้ผัวยากกันเนาะ
คนฉลาดเนอะ
ค่อยไปตืดตืดตืดเดี๋ยวเจ้าอย่าเบิ่งข่อยตืดเด้อ
หาก เห็นเรื่องนี้แล้วเธอฉลาดนะ
นะ
อืม
อย่างอื่นไม่ค่อยฉลาดดิ
หากเห็นมื้อนี้แล้วฉลาดนะ เออแต่เก่าโง่มาตลอด
ฉลาดตลอด
แสดงว่า
สบายดี
สบายดี
เจอจมูกอะ จมูกจมูก
แต่ว่า
บ่สบายปานใด
ดอกหน้าจะได้สบาย
จมูกแม่ไปจมูกนะ
เอา
ได้กระดาษชูนะชักนะ
เฮ็ดให้เขาอยู่นี่สบายติ
สั้นๆนะ
โอ้ย โอ้ยลูกเนี่ย เสือข่อยยังตีบ่ได้เลย
ไกลของป้าอยู่ของป้าข้างหลังก็รู้มันสิปันอัน
อ๋อนี่ดวงเงินของจบแต่รองก็ไม่ได้เขาเปิดเบรกเลย บางคนยอยไปเพพี่บุคคลอยากไปเปิดให้ไหม ม่วนใจได้แพ้ในหนังงอปิดรูปเลยจ้ะ
ข่อยบ่ใส่เสื้อนี่เพราะว่ามันมีสองคนแล้วก็บ่ใส่
ใช่
บ่ให้มาชื่อวันนี้นะบ่เอาไปทางดัง
เพราะว่าข่อยบ่มีผู้ใดปิดให้
เราต้องซื้อแพรสั่งเขาเนาะ
แค่บ่เอาตัวแหกกันแน่ตัวแหกงามเออตัวแหก
ไปสั่งเขา
เอาไม่ได้เอาขึ้นไป
เออ
ปิดหน้ารถ
เอาอีแต่ตัวแหกนะ
ปีหน้าบ่ได้งามเลยเสือเนาะเสือแฟชั่น
ปิดหน้าบ่งาม
อืม
ปิดข้างมันใส่ปิดข้างใส่ปิดต้น
ยังไม่เช็ดขาเนาะ
มาดู ของฉันก็มีแล้วแบบนี้
มันชื่อนำกันนะว่าบ่ ชื่อใช่ว่าลืมแล้ว
มันชื่อใส่วะชื่อนครพนมบ่
เออชื่อนครพนมไปงานนครพนม ตั้งบ่เคยหนีไปเทื่อได้นี่ ครั้งแรกเลยนี่
อะไรวะ
งานแรกเลยนี่ แต่จักปีแล้ววะ2 ปีแล้ว เอ้ยเขาว่าเจ้าก่อนเจ้าสิไปยันเป็นวินได้บ่นี่ เข้าทางนี้ออกทางพุ่นออกทางนี้เข้าทางนี้อยู่
ไม่ได้ใช้เรื่องเดียวนะ
ไปได้ไหม ลืมของแก้มเมียจ้ะ หวานทำว่าเอื่อยนะ
หวานผสมสม
หวานผสมขมว่าจังมีรสชาติดิ
หวานเลยกับบอไว้เลี่ยน ต้องหวานหวานสมๆกลับมาบอหรือว่ามันไป
กลับมา จะต้องเข้าห้องน้ำจัก เห็นได้เขาได้พุ่น
เออ แม่นเถอะบ่แม่นไปคนบ่
แล้วว่าแล่นมาแล้วถอยหลังมาแล้วก็เข้าอะไรพุ่นเราพุ่น ตอนยามใส่ชุดก็คิดบ่อยากกินหยังป่าลุงเอ้ย
ตอนบ่ใส่ชุดได้
บัดยามหิวเด้บัดยามใส่เสื้อธรรมดาบ่ได้ชอบ
บ่ได้สอติ
มีหยังเพิ่นเอาหยังมาให้กินก็กินใช่อย่างเดียวงัดอย่างเดียว แล้วอะไรเวลาพี่คิดตอนว่าจะไปงานไปหยังก็ได้บัดนี้
ใส่เสื้อแขนกับบลม
อืม ยังว่าเราว่าข่อยงามกว่าเจ้า เห็นแล้ว
เฮ้เป็นยัง
<laughs>
ยามโลด
ลืมจ่ายเรียบร้อยเด้อ
เจ้า
อย่าเฮ็ดอันน่ะ
มีเป็นเสียมีเป็นเสีย
เนียนเลย เฮ็ดกินไปกินมาเฮ็ดกินไปกินมาเฮ็ดจับขวดเดี๋ยวสิไปโยนถิ่มล่ะ
เอาไปถิ่มก่อนดิ เฮ็ดผมไปจังซี่ก็ได้บ่จากหลอด
บ่ได้บ่มาได้บ่นี่
บ่ได้บ่มาบ่
บ่ได้นั่งแช่จนฮอดไปรับลูกไปโรงเรียนบ่ได้บ่นี่
เออคืออยู่ซะ
อืม
อาวุธ
เออ
เจ้าได้เกือบใช่บ่
เกือบเออโอเค
หลาย เลือกได้เท่าไหร่
ว่าบ่ได้ของสบายข่อยใช้บ่ได้
36ก็ใช่นะข่อยก็บ่ได้กัน
จะใส่เบอร์ยัง
<laughs> ข่อยใช้39 38 39โอ้โห
แม่นสิบ่ตีขึ้นน้อยๆนะ
เออ
ข่อยใส่37 ข่อย
เอาของสบายแล้วยอมแต่ของชาวเย็นนั้นได้อยู่
ใส่ 37 ไป
บ่บางคู่บางคู่
38 38 39บ่น่าใช่ตัวเฮาเอามานี่
นี่สบายสุดแล้วติ
มันสำบายเออ
พอดีตีนเฮาติ
36
แม่นบ่ได้ตีนเฮาอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเจ็บบ่
เดี๋ยวใส่ของมันงามอยู่มันน่ะเจ็บ
กำลังว่ากระเป๋าข่อยแพ้อามาว่ะ
เอาเพิ่นว่าให้ข่อยเพิ่นว่ามันเข้ากับชุดข่อยบ่ว่า
ยืม ยืมใช้กันว่าได้ได้แถวของข่อยว่างามๆนึงยังบ่ยอมเปลี่ยนมาแน่
เจ้าของข่อยเพิ่นว่าบ่ตะกี้เจ้าก็ยังบ่ให้ข่อยว่ะ
ให้ใช้ตัวบ่ได้เว้าเทื่อ
โอ้พี่น้องไปเถียงกันเรื่องกระเป๋าบาทนี้
เอาข่อยว่าว่า
บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ว่า
อันนี้มากี่ทำให้อะไร
แม่เดี๋ยวเขาว่าอัน เดี๋ยวเขาว่าอันข่อยยืมกระเป๋าสบายพายแล้วนี่ว่ะ
อันนี้ของสาวทองของเอ้ยจูดี้
สวัสดีเก้าจ้า
ฝาแฝดอันนี้เนาะฝาแฝดของข่อย
ใส่ช่องให้นะเพื่อน
ใส่เด้น่ะใส่เลย
บ่เอาเงินได้ใส่ช่องให้
อวด
แทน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 
แทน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 
ว่าเขาบ่ใส่อะ
เอาไหมแสนหนึ่ง
บ่คือบ่คือ
เนาะ
เออมันเตี้ยเลย
มาเข้ากับสิ
อืม
สูง
เลยใช่ไหมล่ะไป
ไปใช่
เด็กพ่อพ่อ
อย่าได้อรถเหยียบลูกกอบจะตายห่าได้กู
ใครก็ได้บ่นะ
โอ้ย
ไปซื้อ
คือสับนี่
กูเล่นมาเล่นลูกเล่นลูกกงแกงเล่นเลย
ไปตู้ไปวิ่งดิ
ไปเบิดแหละ
เอาไปนั่งอู่ซะ
ไอ้นางโอ
รอไปจ้ะนะรอไปนะบ่ได้ไป
ไป
มากับลูกแล้ว
กับเรานั่น สิว่าเราบ่ไป ก็โตเราเองนั่น เมื่อหาโมงวัน
อืม
โอ้ก็นอนไปใจขีดไปชื่อเมื่อหายืดผมกัน
ยืดเท่าไหร่ กูเท่าไหร่
ตัวละ 300,000
นั่นไม่อ้วน เอาเลย
ถ้าผมลายก็หันก็บ่ได้แล้ว
อืม น้ำยาเอาอีกหมดบ่
น้ำของเฮาเองนะ
300,000
บ่ฮอดหาร้อยเฮ้ย
อืม
เนาะ
ตะกี้อยู่ไทย 800 เนาะ
เท่าไหร่เป็นเงินไทยโอ้ยอยู่ไทยนั่น
นี่ เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วนะ
แพง 1,000 2,000ก็มี
แต่เฮาว่า
เออ แต่บ่มีดอกอันต่ำกว่า500ยากแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าคือว่าแล้วบ้านเฮาคำว่า
เออ
200,000 300,000ขึ้นไปแล้วก็
อิหยังก็แพงแล้วเดี๋ยวนี้
คน ทำไร่ทำนาเนาะ
อืม
แต่คนบ่คิดหยังหลายก็ว่านั่นอยู่
คนนานาสิให้เฮา300,000ก็บ่ได้คือเก่า
อืม
เพื่อจะได้เงินเขาผู้ดึงขาจน แล้วตัวนี้ดึงตัวนี้แล้วตัวนี้ดึงตัวนี้ว่ะตอนแรกเพิ่นว่าสิยืดมาสามบอกเพิ่นรับบ่ได้รับบ่ไหว
อืม
ขนาดสองคนข่อยยังเอาบ่ทัน
ให้เป้าชุบเอาบ่สามคนน่ะ
ฮะ
ให้เป้าชุบเอาบ่ <laughs> ว่าจะได้ไปยืดก่อนเนาะ
ก่อน แม่ดองก้อนนึงยอมมันไปสะใดนี่
อ่า
เดี๋ยวสิมายืดหลังแล้วว่าสิให้ช่วงนี้ก่อน โอ้คิดว่าสิงามขนาดนี้ได้
งามบ่ ไปเอาแว่นมาดู
เออเข้าก่อน
เอาได้
เซอร์ไพรส์เด้
อืม โอ้ยโยมกันว่ากันหล่น
สายเนาะ
ยังบ่ฮู้ ข่อยน่ะเป็นคนงามดึกข่อยนะ
อืม
ตอนมาเบิ่งมันผ่านน่ะธรรมดาข่อยน่ะต้องเบิ่งแบบใกล้ๆอืม
เบิ่งใกล้ๆติ ตอนนั้น
เด้อ
เมาให้คักว่ะ
โอ้ยมอยังคักตาลายเลย
อืม ของข่อยนั่น
อยู่สองคนอะไรคบจินนี่โหอยากไปน้ำพอ
เจ้าของน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เฮ็ดแบบว่าให้มันงามกับเขานะใช่เวน
เนี่ย เป็นน้อย ปาโท
ปวดปวดมันร้อนเพราะว่ามันสด
อันนี้ไปทางหลังบ่ด้วยค่ะ
ข้างหน้า
อืม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ไปไปไปม่วนบ่ ม่วนไหม
ไม่ ไม่ชอบหมด
หมาได้หรอบ่ หืมหมานี่
มาเมืองไหนเนี่ย
พอได้บ้างทำไมเนาะแบบเบอร์ลายมันกัน
พอแล้วเธอน่ะ
เธออะไรเธอคนไหน
เอายังแต่โทษ
เธอน่ะ
เออใส่ว่าสายสวยแล้วเนาะ
สวยแล้ว อันนี้ก็งามคือกัน
เธอพูดไม่ได้ฉันไม่เชื่อหรอกเราจะประชดหน่อยหนึ่งนะ
ต้องเติมอะไร
แป้ง
เติมอะไรวะ
เติมแป้งแป้ง
แป้งกันค่ะ
สีซบ
บอนะ
มีซอกซุยเนาะ
ขุดร้ายมันแป้งเอาไม่ขาย
ทำไรวะ
ว่า เอาไปละ
บ้า
คำว่าว่ากว่า
คำว่ากับแบบยากเลยกันทายข้อเตียงไงบ้านนะ
เอาคุณลาลงคุณวะ
เป็นของเรา
คิ้วคิ้วกันขาดคิ้วไหมว่ายุ เอาคิ้ว
นี่มันนะสีน้ำตาลเนี่ยบ่
นี่วะ
อือหือ
ลืม
น้ำทาปากได้นะ
เออ
เอาไปทั้งมันเสียเขีย
ว่าเขียนในมันเคลียร์ในมันลืมมันเคลียร์แต่เฮงอะไรแต่จนลืมแต่ไม่ว่าซ้ำมีตู้ไปตลาดนี่โซคิคิว
เขียนแล้วแห้ง
สีแดงมีบ่หรอ
สีแดง
สีแดงมีบ่เราอะ
แล้วสีน้ำตาลเข้ม
เออสีแดงเหรอเอาเขาสีน้ำตาลเข้มไหมบ่แม่นสีแดงเนี่ยนะวะ มีแต่แบบนี้เขาอะ
เพิ่นโจมไว้แล้วเพิ่นโจมไว้แล้วเฮ้ย
ไป
เดี๋ยวมาเลยเนาะยังหมูจกเนาะ
อันถ้าจกลงจกลงมันโจมไว้เลย
เออ
เออสอนแน่ละ
จกลงจกลงเนาะ
ขอไปใช้ขอใส่ใส่ส่วนใส่เลย
แน่นอน
ว่าตาบ่ใส่มันคือมั่นใจเลย
มันจะใช่ยังนะมันก็ทำเสือในอะไรกัน
หน้าอันนี้แบบบ่ได้อันนั่นเลยเนาะบ่ได้อันปัดแก้มเลยเนาะหน้าแดงคืนอยู่เนาะ
ก็ใช้ในเรื่องกินนี่
นั่นแหละจังไง
ขันไม่เนี่ยนะ
ถ้าใส่ลายยันแดงกว่านี้ คนเดือดลาย
น่าจะหมดใช่นะ
ถ้าน้ำแดงควบลูกนั่นก่อนหาแต่ว่าเรามาชงไม่กิน ส่งน้ำป่าแม่ไปแล้วก็เด้อวะ ไปใช้แม่ละวะ ไปรถอีพอวะ
ไปดีกี่ตัวมาสิ
กินเป็นง่ายนะนี่เนาะก็บอกแรกนะนี่
ไหน
มีตู้
ให้งูอีกด้วยค่ะ
เออ
เป็นยัง
แต่งได้คักแน่ตีอยู่ด้วยค่ะปะ
เจียว
จะเกี่ยวจะยังให้เบิ่งดู
พี่เจียวคืออย่างแท้ แม่นบ่ของเราบ่แม่นนะ
แม่นในโต๊ะนั่งดิวหันเราสิมาวางมัดยาง
หัวเจียวเรา
ตะม่อมอยู่นี่น่ะ
เจียวไทยผักหอม
เออ
อย่างดี
แห้ง
หอมกุ้มรสดิเฮ้ย
เจียวพริกขั่วตำมะหอม
ใบเข่าเลยเฮ้ย ใบเข่ามันห่อนเนาะ
บ่
มันเลยมันปาก
ใช่ดิ
เนี่ย หนูหัวผู้เดียว
เธอต้องทาปากแดงๆนะ
ขนมใหญ่เลย
มันเสือสอดเลย
ปิ๊บปิ๊บเอาไปบ้านขนมเสียชอบ
เอามั่นใจมันยังตกบ่ได้พอด ได้โยกโยกนะเอาไปใส่
โต๊ะไปได้
โอ้ยย้อนย้อนลุงมันจะตกลงบ่ล่ะมึงแม่ปานนั้น
บ่ขอย่านเสือเป้านี่ตกเป้า
เธอต้องเอาแบบนี้เข่า
มันเขาบ่ได้ยิบบ่ซะ
หยิบอยู่
บ่เย็บอยู่หักแต่ว่านี่เย็นมันงานนี่ต้องเข่าเข่ามึงนี่
อันนี้
เขาไว้
เออบ่ให้เขาเอาเข่านี่มันงานนี่
ยาละยาแต่มันขับหาจะได้
ว่าไง
ฮะ
ใช่ไหม
เป็นเบิ่งมวยเดือนเนี่ยเนาะแต่แก้ว่านอนสิสอดเนาะ
บ่แก้กันได้
แก้ได้เลยใส่เลย
แต่สายใส่อยู่เลยแต่ว่าถ้าว่ามันอยู่ค่ะก็ใส่สีซอดเนาะเราอะ
ว่าถ้ามันหัดมันก็ยุคัก
เออฮัด ฮัดด้วยนะตะกี้บ่ใส่ชอบมันเปได้เปเช่นนี่มุยทรงเลย
มีเหมือนกันยังมี
เออมันก็ยกด้วยแต่ว่ามันแบบ คือว่าอะไรก็บ่เคยใส่กันเนี่ยมันขวออกมาแล้ว
ยังขว
เอาลายก็จุก อาสบมันขวอยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้
เมื่อกี้นี่บ่ได้ลืมได้ไวไปไทยกล้องนะ
แล้วสิเป็นยังธรรมศาสตร์เนาะ
ลืมเห็นยัง
เอาไปเฮ็ดหยังจากมือกิน
สบายดีเด้อขนาดมาเลย ว่า
ปากปอง
บอยมันหามาแบบทาลิปสติกหายป่าเลย งามใช้งานเนาะหนึ่งสองสามสี่สี่สาวเด้อ
แก้เพิ่นแล้ว
อันนี้เจ็บอันนี้พี่น้องอันนี้นะ
เออข่อยเจ็บลิ้นนะ
บ่เป็นเจ็บลิ้นอาปากอาคอ นี่ตามนี่ผู้ชุบมันตึงๆแบบเวลาทาแป้งทาอย่างลูกมันไม่ได้พี่น้อง
เจ้ากินยาน้ำจัก
อย่างนี้
เอายาผิวตึงผิวใสจำตึงเนาะ
เฮ้ยยาผิวใสผิวตึงมาเลยเชียว มีเงินชื่อ ราคาแพงขนาดนั้นเต็มที่
แม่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 
อ่ะเลิกมาโอ้ยนมเต็มปากเต็มคอ
หัวให้หนู แทงเนี้ยไพ่นี่
จำบ่
ไพ่นี่
ก็เนาะ
ก็เหนียวแต่ว่า
บ้ามันยังไม่ได้แห้ง
โอ้ยอ้วนแล้วค่ะ
บ่ได้สติก่อนแล้ว
เดี๋ยวได้บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เนี่ยนะ
โอ้จะเป็นท่าหักท่าแน่
หัวเนาะ
ไปกันเด้อ
มือเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งตัวว่าไป10โมง41โมงนะ
เริ่ม
ไปแล้วยังท่านี้ได้เด้อ
อันนี้ก็เบิดนี่อันนี้ก็เบิดเหรอ
แม่มาสวยพ่อ
ป้ากูถอดช่องนะกู
จะได้มาหากินอยู่นะฮะจะได้
แต่ว่าอยู่ว่า
ไอ้ช่องเป่าได้กู
อย่างนั้นที่ไปงานแต่งอันนี้อันน้องปลา
โอ้ยเป็นใหม่ขลองอีไหน
ฮะ
ไหนกรองก่อน ไหวไหวผูกแขนเลย
อ่ะทำใช่
เปลี่ยนแล้วแต่เช้าผมก็ยังแบบ
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อนทุจ้า โอ้ยแพงเด้ งามแต่เด้เนาะ
รุ่นจูบอ่ะทีนี้
ไป
แล้วมันแห้งก็ในซับออก
ไปโอเคสับปะลุงเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิขอโตวไปแล้วเนาะก่อนสิไปงานก็จะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคือเก่าเด้อเนาะไปละ
สบาย
สบายดีอ่ะสบายดีลูก
สบายดีลูกทุทุงาม
สบายดี โอ้ย